สวัสดีค่ะมาพบกับน้องนาเดียอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่าย คลิปของเล่นอีกแล้วนะคะก็วันนี้จะเอา My Little Pony Fashion นะคะ ก็มี นะ สองแบบ สองอันไม่ใช่สองแบบ ก็มาแกะกันเลย แกะ แกะ แกะหนึ่งสองสามอุส Apple Bloom นะคะ นี่ Apple Bloom ตัวที่สอง ตัวใหญ่ เพราะว่ามันหนัก เอ้ย พิงกี้พาย นี่ว่าแล้วต้องเป็นพิงกี้พาย นี่นะคะพิงกี้พาย หัวใหญ่จนตั้งไม่ได้เลย ตั้งได้แล้ว Apple Bloom มาแล้ว นี่อ่ะทำพิงกี้พายตก ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย